อยากฆ่าสัตว์
มันก็ไม่ใช่หน้าที่กูเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วยกันหาเร็วๆ
ไม่มีหาอยู่
รอสิง
ครับพ่อ
ดูมุมนี้มีไหม
ไม่มีครับพ่อ
แล้วทางนู้นล่ะ
ไหนไหนไม่มีอ่ะ
ดูให้ดี
ไม่มีครับ
เอ็งดูต่ำๆสิวะ
นี่ต่ำแล้วไม่มี
ต่ำไม่อีก
นี่จะสุดแล้วไม่มี
ต่ำๆสิวะหาต่ำๆทำไมปากแห้งจังวะ
ต่ำแล้วก็ไม่มี
ลื้อๆขยับขยับโต๊ะขยับโต๊ะ ไปไหนของมันวะ
อะไรนะ ให้งูมาผิดตัว ทำไมอะพี่ ตัวนี้มันต่างตัวอื่นยังไง ดุกว่า
อย่าบอกนะว่าอยู่ใต้โต๊ะ ไม่มี ใช่ใช่ไหม ต้องเป็นกูซะด้วย แม่งขึ้นมาหน้าขาแล้ว มาน่องแล้ว ต้นขาหนีบแล้ว อย่าเลี้ยวซ้ายนั่นไข่กูเฮ้ย ไอ้เร็วเร็ว
เฮ้ย
อย่าเลี้ยวเร็วมันจะเลี้ยงไข่กูแล้ว
เฮ้ย เอา เฮ้ยพี่เอาเฮ้ยมึงหาอะไรมาตีงูช่วยพ่อมึงดิ
เออโอ้ย
มึงจะลงโทษนักเรียนเหรอ
เร็วดิมันเรียกไข่กูแล้ว
อันใหญ่ๆเอาเฮ้ย เอารออะไรตีเนี่ย
ไอ้งูเหี้ย หล่นมาหาที่ตายแท้ๆโอ้ยกูว่าจะละเว้นชีวิตมันอยู่แล้วเลยนะ รัวเป็นกองชุดเลย เข้าทุกดอก
จะทำไงต่อ
สงสัยจะตายแล้วแหละดึงเอาไว้
ดิพี่ดึงเลย พี่ดึงดิทำไมต้องเป็นกูอ่ะพี่อายุเยอะแล้วเฮ้ย
เอาเลย
ไปดิ
ดึงเอาไว้
เอ้ย โอ้ยโยนดิ
เอาโหสิกรรมให้กูด้วยนะ
นั่นเลือดอะไรอะลุง
อ๋อเลือดงู
แล้วรอยอะไรแดงๆอะพ่อ
สงสัยสิวแตกมั้ง
หรือว่าพ่อถูกงูกัด